สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ช่อง NakornStlyElec Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวการซ่อม Panasonic นะครับ ตัวนี้ 50 นิ้วนะครับ รุ่น TH-50AS610T นะครับ อาการนะครับ แบ็คไลท์ติดนะครับ จอมืดนะครับ จอดำแต่แบ็คไลท์ติดครับ โอเคครับผมเดี๋ยวมาดูครับ แกะเครื่องมาก็เจอรูปทรงแบบนี้ครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับ ก็เสียบปลั๊กครับ ตัวนี้ทำการทำมานะครับ ก็คือมาจากช่องมาจาก YouTube นะครับ ตรงนี้หลอดติดแล้วครับนะครับ ครับ กับมืดนะครับ โอเค คือมืดเนี่ย มันจะกระเพื่อมนิดๆครับ อาจจะมองไม่เห็นแต่ว่ามองดูตรงนี้เอาครับ นี่ครับหลอด ก็เดี๋ยวมาดูกันครับ ครับถอดสายแพรข้างนี้นะครับ ดูหน้าจอครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ขาวถูกต้องนะครับ ฝั่งขาวฝั่งนี้ มันน่าจะเป็นดำครับ แต่ไม่น่าเป็นเส้นเดี๋ยวดูครับ เดี๋ยวจะใส่ข้างหนึ่งเข้าไป ใส่เข้าไปครับถอดตัวนี้ออก ตัวนี้ดำตรงนี้เป็นเสียข้างนี้เลยครับ ข้างนี้นะครับเสียโอเคครับผม เมื่อกี้ที่ว่าข้างนี้เสียผมก็วัดไฟดูตอนใส่สายไฟข้างนี้ครับไฟมันก็ไม่ออกนะครับ แต่ตอนนี้ออกแล้ว ก็จะกลับเหมือนจอจะมีปัญหาสองข้างนะครับเดี๋ยวผมวัดดูใหม่ครับ สังเกตตรงนี้ครับ VGH ครับนี่ครับมานะครับ VGL ไฟลบครับ ไฟลบตีลงก็สลับมิเตอร์ก็น่าจะมาอยู่แล้วครับ ดำมาจับ นะครับ มา ก็ มา 5-6 โวลต์ก็ถูกต้องนะครับนี่ครับ ก็สรุปว่าถ้าสมมติใส่ตัวนี้เข้าไปเดี๋ยวผมจะวัดแค่ VGL นะครับ ถอดปลั๊กออก ผมใส่ข้างนี้เข้าไปก่อนนะครับที่ว่าเสีย ดูนะครับ ว่าไฟมันจะออกไหม เดี๋ยวรอหลอดแบ็คไลท์ติดก่อน ติดแล้ว ตัวนี้ไฟออกนะครับข้างนี้ เสียแต่ ไฟออกนะครับก็ไม่แน่ครับตัวนี้อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ผมไม่แน่ใจรุ่นนี้นะ แต่ว่าผมจะเน้นข้างที่ไฟออกดีกว่าที่ว่าข้างนี้เสียแต่ไฟออกแต่มาดูข้างนี้ ข้างนี้ที่ผมว่าเสียนะครับแต่ไฟออกนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ไม่แน่รุ่นนี้อาจจะเป็นอย่างนี้ ใส่ข้างนี้เข้าไป ดูครับ เดี๋ยวรอหลอดแบ็คไลท์ติดนะครับ ติดแล้วครับ เนี่ยไฟไม่ออกครับตัวนี้ก็ช็อตนะครับสรุปที่ว่าไม่เสียก็ช็อตด้วยครับโอเค ตัวนี้ตอนนี้อาจจะไล่วัด C นะครับ C ที่อยู่ตรงใต้ตรงนี้โอเคครับผม เดี๋ยวทำการรื้อสักครู่ครับ แต่วัดที่ตำแหน่ง VGH ODD VN เนี่ยวัดลงกลางมันไม่ช็อตนะครับอาจจะมี C ช็อตนะครับเดี๋ยวเลื่อนครับ ก็ได้ถอดรื้อหมดแล้วครับ กรอบก็รื้อออกนะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็ไขน็อตออกหมดละ เดี๋ยวเอา กรอบเหล็กออก ก็ตอนนี้ครับนั่ง เอาจอหงายขึ้นนะครับ ก็ จะกลายเป็นฝั่งที่ช็อตมาอยู่กลับกันนะครับ ก็มาดูตามคลิปเอาแล้วกันครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะวัด R คูณ 1ดูครับ นี่ครับ ตั้งมิเตอร์ R คูณ 1ครับผมจะวัดที่ C นะครับ ไล่วัดเลยครับ C ตรงนี้จะเป็นคู่นะครับสักครู่ครับภาพไม่ชัด นี่ครับ จะมีตัวใหญ่ครับ เรียงกันมาครับนี่ครับ ก็เดี๋ยวผมจะวัดเลยครับ มิเตอร์ จับไม่ถนัดอีกแล้วครับ จะคู่ครับ นี่ครับ ช็อตเต็มๆเลยครับ สลับมิเตอร์ช็อตนะครับสลับมาเงี้ย ก็อาจจะไม่เสียตัวนี้ครับอาจจะไล่ถอดดูว่าเสียตัวไหนนะครับ แต่ช็อตแน่นอนครับผมมันจับมิเตอร์ยากครับเดี๋ยวผมจะไล่วัดดูไล่ถอดดูว่าเสียตัวไหนครับ แต่ถ้าเป็นผมครับผมจะสังเกตตัวไหนออกเข้มๆสุด น่าจะเสียส่วนมากครับ เดี๋ยวลองดูครับหรือว่าผมไล่ครับถอดนะครับตรงนี้ถอดไปตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ไม่ได้ถอดครับสายแพเส้น2เส้นที่3นี่ผมถอดตรงนี้ครับ ดูนะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมก็ถอดนะครับ ตรงนี้ครับ มองเห็นจะเห็น รอยตะกั่วตรงนี้ครับขอไปครับ นี่ครับ ถอดมันมาเสียตรงนี้ครับเส้นที่2นะครับเสียตัวนี้ครับ ก็เป็นแนวทางครับบางท่านอาจจะไม่เสียตัวนี้อาจจะเสียตัวนี้หรือว่าตัวนี้ก็แล้วแต่นะครับ ก็คือเราต้องไล่วัดดูครับแต่ของผมเสียตัวนี้ครับเสียแน่นอนครับตัวหนึ่ง ถอด3ตัวครับเนี่ย แสงจะเป็นเงาสะท้อนนะครับ เสียตัวนี้ครับ เส้นที่2นะครับของจอนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวผมจะใส่ตัวนี้กลับไปครับ ตัวนี้ที่เสียไม่ต้องใส่ก็ได้ครับโอเคครับผม ก็ตอนนี้จะมาถึงขั้นตอนการลองครับ ก็ การจะถอดสายแพแต่ละครั้งเราก็ต้องวัดไฟดูด้วยนะครับไม่งั้นก็อาจจะหลงทางครับอย่างตัวนี้ผมก็บอกอยู่ครับว่า ถ้าถอดสายแพข้างนี้แล้ว มันเป็นเส้นแบบนั้นส่วนมากถ้าเปรียบกับยี่ห้ออื่นก็อาจจะเสียฝั่งนั้นนะครับฝั่งที่ว่าเป็นเส้นตอนใส่ก็คือข้างนี้นะครับ ซึ่ง ผมก็บอกอยู่ว่ารุ่นนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับการถอดสายแพเหมือนซัมซุงบางรุ่นถอดได้เป็นเส้นแนวตั้งนะครับ ก็เลยต้องวัดไฟดูครับปรากฏว่าวัดไฟตัวที่ว่าฝั่งนี้ที่ผมดูท่าว่าจะเสียนะครับ ก็ปรากฏว่าวัดไฟไฟอยู่ครับแต่ฝั่งที่ว่าน่าจะดีครับที่เป็นขาวทั้งอันนะครับตอนถอดออก ก็คิดว่าน่าจะเสียครับ เอ้ยน่าจะดีครับสุดท้ายก็มาเสียครับเพราะวัดไฟแล้วไฟมันหายนะครับไฟ VGH VGL พวกนี้หายนะครับ ก็สรุปว่าไล่มาก็มาเจอ C เสียฝั่งสายแพเส้นติดริมจอเส้นที่2นะครับเส้นนี้ครับ นี่ครับเสียนะครับ จะเห็นรอย C ครับเห็นไหมครับนี่ครับ ก็ไม่ต้องใส่ครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันครับตอนนี้ บางอย่างก็ต้องดูครับต้องวัดไฟดูด้วยครับบางคนทำตามอาจจะเปรียบเทียบไปหลายรุ่นแต่นู้นมันเป็นของพนาครับซึ่งมันอาจจะไม่ตรงกับพวก LG บอร์ดตรงครับแต่ว่าจอ การประมวลผลเวลาใส่สายแพนะครับเราต้องวัดไฟดูด้วยครับเปรียบเทียบครับ แสดงว่าฝั่งเป็นเส้นคือจอดีนะครับ ฝั่งที่ใส่แล้วเป็นขาวแต่ว่า ไฟไม่ออกละเน้นไฟดีกว่าครับวัดไฟดีกว่าครับจะชัวร์กว่านะครับ โอเคผมเดี๋ยวเรามาดูครับ นี่ครับ ติดแล้วครับมาแล้วครับ โชคดีนะครับตอนนี้ ถ้าเสีย C นี่ครับ ถ้าเสีย C โดยที่ไม่ปิดสายแพจอจะดี 100% เลยนะครับ HDMI ครับต่อตำแหน่ง HDMI ไว้นี่ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมประกอบแล้วครับผ่านแล้วครับ นี่ครับ ชุด ผมไม่ต้องใส่ภาพครับ โอเค แค่นี้ก็ ดีแล้วครับ สมบูรณ์ครับ ดูนี้ก็มาจาก YouTube นะครับ ก็ทำราคา 32 นิ้วครับ 50 นิ้วตัวนี้ ก็มีหลายท่านที่เอามาทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็น LG อะไรบางตัวก็ได้ บางตัวก็ไม่ได้ครับ ไม่ใช่ว่าจะได้ทุกเครื่องครับ โอเคครับผม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมทางช่อง NakornStlyElec.Channel นะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับผม